สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมที่ปรึกษาการขายไกรสอนพลสันนะครับผมจากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมโชว์รูมที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศมา ห้า ปีซ้อนนะผม สำหรับวันนี้ผมก็มีรถมารีวิวนำเสนอนะผมคันที่จอดอยู่ด้านข้างนี้นะครับก็เป็นตัว Wildtrak ขับสองนะผมตัวนี้ราคาจำหน่ายปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทนะครับผมแต่ตัวนี้พิเศษเพิ่มสีที่เป็นสีส้มนะครับผม หนึ่งหมื่น บาทก็จะเป็น หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพัน บาท แล้วก็ด้านหลังนะผมก็เพิ่ม โรลเลอร์ชัตเตอร์นะผมที่มาจากโรงงานอีก สามหมื่น บาท รวมเบ็ดเสร็จคันนี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับผมเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้ากับเกียร์ อัตโนมัติ สิบ สปีดนะผมที่มากับ ตัว Wildtrak ขับสองคันนี้นะผม ส่วนในด้านของตัวชุดแต่งวันนี้นะผมเราจัดให้เป็นแบบชุดแต่ง กันชนเหล็กของ Hamer นะผมเดี๋ยวถ้ายังไงก็ลองตามมาดูพร้อมกับผมเลยนะผมผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับชุดแต่งให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวด้านบนฝากระโปรงกันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะผมผมได้ จัดเป็นฝากระโปรงของฟิตนะผมที่สัญลักษณ์จะเป็นรูปแรดนะครับผมแล้วก็ ทำตัวสกู๊ปเนี่ยเป็น สีเดียวกับตัวรถก็คือสีส้มนะครับผมแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านในส่วนของตัวกระจังหน้านะผม ได้ถอดของเดิมออกนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นกระจังหน้าทรงแบบแรปเตอร์แล้วก็ทำตัวอักษร Ford เนี่ยให้เป็น สีดำขอบแดงนะผม ต่อมาในส่วนของตัวไฮไลท์ด้านหน้านะผมก็คือตัวกันชนหน้านะครับผมได้ถอดของเดิมออกเช่นกันแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นกันชนหน้าของ Hamer ซึ่งมีตัวโลโก้สัญลักษณ์ของ Hamer นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับห่วง แดงนะผมที่เป็นของ Hamer ทั้งสองข้างเห็นไหมครับ แบบนี้เลย นี่สวยมากนะครับผมพร้อมกับตัวไฟ เลี้ยวนะครับผมที่เป็น แอล อี ดี แล้วก็ไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ด้วยเช่นกันนะครับ นี่ครับผม มาต่อในส่วนของตัวไฟหน้านะครับผม ไฟหน้าสำหรับตัวเอ่อ Wildtrak นะครับผมก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี นะผมตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นตัวใหม่ที่เป็นไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะผม แล้วเท่านั้นยังไม่พอแล้วทำการอัปเกรดเพิ่มเติมโดยทำเป็น แบบมัสแตงนะผมก็คือเพิ่มขีดสามขีดของมัสแตงเข้าไปแล้วก็ทำเป็นไฟ เลี้ยวด้านล่างแบบวิ่งให้กับลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะครับ ขยับมาดูต่อทางด้านข้างของตัวรถคันนี้กันนะครับผม ด้านข้างของตัวรถคันนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับผมตัวนี้หมุดจะเป็นหมุด เลสนะผมแล้วก็ เป็นหมุดหลอกนะผมเราไม่ได้ทำการเจาะตัวรถของลูกค้าแต่อย่างใด มาในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับผม ล้อแม็กเนี่ยก็เป็น ลายที่ลูกค้าเลือกมานะครับผมพร้อมกับใส่ให้ กับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับผมตัวนี้ตัวนี้ล้อแม็กเป็นขนาดขอบสิบแปดนิ้วนะครับผม นี่ ก็เป็นขนาดเท่าเดิมกับตัว เดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนะครับผมแบบนี้ นี่ ตัวยางเนี่ยเป็นยางของ บี เอฟ ถือว่าใช้วิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนเพราะเป็นยาง all terrain นะผมตัวนี้อ่า มาในส่วนของตัว โลโก้นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมที่เป็น Ranger นะครับแบบนี้ อ่ากระจกมองข้างขนาดใหญ่พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับผมนี่ ส่องสว่างแล้วก็ ตัว ของกระจกเนี่ยตรงด้านล่างจะมีไฟนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ไฟส่องสว่างนะผม ที่พื้นเผื่อว่าเวลาลูกค้าใช้รถกลางคืนนะครับแบบนี้เลย นี่ ต่อมานะครับผมก็ติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคันแบบนี้นะครับผม อ่า ตัวราวหลังคาด้านบนเนี่ยมีมากับรถตัวนี้ใช้งานได้จริงแข็งแรงนะครับผมตัวนี้นี่นะครับโยกได้นะครับผม นี่ ต่อมาที่ตัวบันไดข้างบันไดข้างเนี่ยลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบสไตล์แต่งนะผมก็เปลี่ยนให้เป็นบันไดข้างเหล็กนะครับผม แบบออฟโรด โอเค แล้วก็ลายสติกเกอร์นะครับผมลูกค้าก็เป็นคนเลือกและออกแบบลายมาเองนะครับผม ตามที่ลูกค้าอยากได้เลยนะครับผมก็จะเป็นสีดำนะครับผมพอรถลูกค้าเป็นสีส้ม ก็จะได้ตัดกันนะครับแบบนี้ มาในส่วนของตัวด้านท้ายกระบะกันนะครับผมด้านท้ายกระบะก็จะมี sport bar นะครับผมที่เป็นของ Wildtrak ที่มาจากโรงงานเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยคาดสีส้มแบบนี้พร้อมกับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมตรงกลางกระบะ แล้วคันนี้อย่างที่บอกนะผมก็จะมี โรลเลอร์ชัตเตอร์มาจากโรงงานนะผมตัวนี้อ่า ตัวโรลเลอร์ชัตเตอร์เนี่ยติดตั้งให้มาจากโรงงานเลยสามารถเปิดได้ทั้งสามที่ จากที่ด้านหน้าคอนโซลคนขับแล้วก็ตัวด้านในของ ตัวกระบะท้ายนี้แล้วก็ตัวกุญแจรีโมทนะครับผม มาในส่วนของตัวท้ายกระบะเลยท้ายกระบะตัวนี้อ่ามือจับจะเป็นสีดำตัวนี้จะมีตัวอ่าล็อกตัวกระบะด้วยนะผมการคนมาเปิดเล่นแบบนี้นะครับผมอ่า ตัวโลโก้ท้ายเป็นสีดำแล้วนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมพร้อมกับมีกล้อง ถอย นะผมให้กับลูกค้าด้วย ตัวกันชนท้ายนะครับผมของเดิมถอดออกตัวนี้เราเปลี่ยนให้เป็นกันชนท้าย Hamer ด้วยเช่นกันนะครับผมแบบนี้เลยตัวกันชนท้าย Hamer เนี่ย จะมีทั้ง ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยในตัวนะครับผม อ่า ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งสี่จุดยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ นี่ แบบนี้เลย อ่า แล้วก็มาต่อกันที่ไฟท้ายสำหรับคันนี้นะผมผมเปลี่ยนให้ยกโคมเลยด้วยนะครับผม ก็เป็นไฟท้ายแบบตัว Smoke วี สอง นะผมตัวนี้เห็นไหมครับอ่าแบบนี้เลยนะครับอ่า นี่ ลองดูรอบๆคันนะครับ นี่ ลองตามมาดูต่อภายในสำหรับตัว Wildtrak คันนี้นะผมว่าภายในความหรูหราแล้วก็มีออปชันอะไรบ้างนะผมลองตามเข้ามาดูนะครับ เปิดมาทางด้านที่นั่งนะครับผมด้านหลังก็ตัวนี้ เป็นเบาะหนังนะผมสีดำแล้วก็เป็นคาดนะครับผมสีส้มตรงกลางแบบนี้นะผมแล้วก็ได้เนี่ยเป็นตะเข็บสีส้มนะครับผมห้องโดยสารกว้างขนาดใหญ่นะครับผมพร้อมกับตัว เอ่อตัวนี้จะมีตัวเสียบอ่าไฟนะผม สามารถใช้เสียบเป็นเหมือนไฟบ้านใช้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะผมเปิด เปิดแถบนี้ เสียบสายสำหรับ iPad iPhone อะไรเงี้ยได้นะผมเชื่อมต่อเดี๋ยวลองตามมาดูต่อทางด้านหน้ากันนะครับ ทางด้านหน้านะผมเบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะหนังด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็มีคลิป สีส้มคาดกลางนะผมพร้อมกับตัวได้นี่ก็เป็น สีส้มตะเข็บคู่เช่นกันนะผมตัวนี้ อ่า ในส่วนของฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผมตัวนี้นะครับ แบบนี้เลยนี่เห็นไหมครับ ถือว่าสะดวกสบายนะผม สำหรับการใช้งานนะครับตัวนี้อ่า หรูหรานะครับผม ต่อมา ในด้านของตัวพวงมาลัยนะผมพวงมาลัยสำหรับเจ้า Wildtrak คันนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงนะผมตัวนี้แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังอย่างดีนะผมแล้วก็ตัวนี้ เย็บด้วยด้ายสีส้มเป็นแบบไขว้นะผม ดูสวยงามพร้อมกับตัวนี้ยังมีปุ่ม option บนพวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นปุ่มสั่งงานสำหรับจอเครื่องเสียงแล้วก็ปุ่มตัวสำหรับสั่งงานที่หน้าปัด ด้านคนขับนะผมตัวนี้ก็ตัวนี้ยังมีปุ่มสำหรับตัวล็อกความเร็วแล้วก็จำกัดความเร็ว ที่มาพร้อมให้กับ ลูกค้าด้วยนะครับผม ต่อมาในส่วนของคอนโซลหน้านะครับผม คอนโซลหน้าก็เป็นคอนโซลหน้าหุ้มหนังนะผมอย่างดีพร้อมกับเดินตะเข็บด้วยด้ายสีส้มนะครับผมตัวนี้นี่เพิ่มความหรูหราให้นะครับผมแล้วก็ยังมีตัวโลโก้ Wildtrak นะครับผม อยู่ตรง ฝั่งด้านคนนั่งแถบซ้ายนะครับผม มาต่อกันที่ตัว จอ Android ที่มาจากโรงงานนะผมตัวนี้เป็นขนาด แปด นิ้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น Sync สาม สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะผมเดี๋ยวผมจะลอง ทำให้ดู ได้หรือเปล่า แป๊บหนึ่ง อ่าตัวนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวเร่งเสียงก่อนเนาะ
ลองดูพี่ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันเปิดแอร์ไหมพี่
อ่านี่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า
กำลังเปลี่ยนช่องเป็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า
เห็นไหมครับผมตัวนี้ก็ถือว่าให้ความสะดวกสบายสำหรับลูกค้าหรือว่าจะเป็นสั่งงาน เปลี่ยนเป็นแอร์ก็ได้นะผมเดี๋ยวเปิดแอร์นิดนึงเนาะ ตัวนี้ อ่า ยี่สิบหก องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น ยี่สิบหก
อ่าเห็นไหมครับผมตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะผมในสำหรับตัว ตัวจอ Android ที่มาจากโรงงานนะผมเพราะว่าเป็นการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะผม ตัวเกียร์เนี่ย ก็เป็นเกียร์ อัตโนมัติ สิบ speed นะผมมี D ปกติแล้วก็ตัว S ในโหมดสปอร์ตนะผมตัวนี้สามารถเราสามารถเล่นเป็นเกียร์แบบ manual ได้ก็จะมีปุ่มบวกลบอยู่ตรงนี้นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวปุ่ม option ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวเอ่อ ตัว ROM หรือว่าตัวตัวเป็นตัว diff lock นะผมตัวนี้ที่เป็นตัวล็อก เฟืองท้ายไฟฟ้านะผมแล้วก็ตัว ปิดสัญญาณเซ็นเซอร์ด้านหน้านะผม ก็ถือว่าคุ้มค่ามากกับราคานี้นะผม อ๋อเท่านั้นยังไม่พอตัว scuff plate เองนะผมก็ยังมี โลโก้ของ Ranger แล้วก็มีไฟให้ด้วยนะผมอ่าตัวนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานมากนะครับผมแล้วก็ตัวเอ่อ เดี๋ยวแถมลูกเล่นนิดนึงเนาะ อ่าตัวห้องโดยสารเนี่ยอ่าตอนนี้มันเป็นภาษาไทยแล้วแล้วก็ยังมี ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยตรงนี้สามารถตกแต่งไฟห้องโดยสารได้นะครับผมตัวนี้อ่านี่เห็นไหมครับ นี่เราเลือกได้มันจะอยู่ตรงประตูอ่าเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเราเลือกสีได้นะนี่เห็นไหมครับ นี่ นี่ นี่เห็นไหมครับเปลี่ยนสีไปนี่ อ่า ถือว่าคุ้มค่าการใช้งานมากเลยนี่ นี่ครับสวยงามมากนะผมถ้ายังไงเดี๋ยวลอง ตามไปคุยกันต่อด้านหน้าอีกสักนิดนะผมเพื่ออดูเกี่ยวกับตัว การจัดไฟแนนซ์แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะผมถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะผมเดี๋ยวลองตามไปคุยกันต่อด้านหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ผมนะครับผมได้พาชม ชุดแต่งสำหรับตัว Wildtrak คันนี้แล้วก็ดูรอบๆตัวรถไม่ว่าจะเป็นตัวออปชั่นต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะผมก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับตัวราคามากเลยนะผมสำหรับตัว Wildtrak คันนี้นะผม ก็สำหรับช่องทางการจัดไฟแนนซ์นะผมเราก็มีไฟแนนซ์ให้ลูกค้าเลือกนะครับผมหลาย ธนาคารนะผมของทิสโก้หรือว่าทหารไทยธนชาติแล้วก็ตัว ไทยพาณิชย์หรือว่าจะเป็นกสิกรหรือว่าจะเป็นกรุงศรีนะผมตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าท่านชอบแบงค์ไหนหรือว่า เคยทำธุรกรรมกับแบงค์ไหนไว้นะผม ส่วนอาชีพที่ลูกค้าสามารถ จะออกรถยนต์ Ford ได้นะผมก็ขอย้ำเลยนะผมว่าออกได้จริงทุกอาชีพนะผมขอแค่เราตรวจสอบได้นะครับผม มีเอกสารครบนะผมแล้วก็ไม่เคย มีประวัติติดเครดิตมาก่อนก็สามารถออกได้นะผมตัวนี้ก็ง่ายๆเลยสบายๆก็เรามีบริการถึงที่นะครับผมก็ถ้ายังไงนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์นะผมลิงก์ LINE แล้วก็เบอร์โทรหรือว่า ช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะผมยังไงก็ขอฝากช่อง จ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมไว้ด้วยนะผมฝากกดแชร์กดไลค์ไว้ด้วยนะผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ โอกาสหน้านะผมว่าจะนำเสนอ รถ Ford รุ่นไหนนะผมให้ท่านได้ติดตามหรือว่าให้ท่านได้ รับชมกันนะผมตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ